สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ที่ห้องน้ำของผมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะติดตั้งตรงนั้นนะ เครื่องทำน้ำอุ่นที่ผมใช้นะครับ จะเป็นของตัวนี้เลยครับ M and E นะครับ เหตุผลที่ผมเลือกใช้เป็นของยี่ห้อนี้ เพราะว่าผมเคยไปที่บ้านเพื่อนเชียงใหม่นะครับ ช่วงหน้าหนาวเขาใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีเลย ตัวก็ไม่ใหญ่นะครับ ดูดีไซน์เขาก็สวยด้วยนะ ผมก็เลยเลือกใช้เป็นรุ่นนี้เลยครับ ซื้อที่จากบุญถาวรลพบุรีนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็สามารถจะหาซื้อได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหลายสีให้เลือกใช้นะครับ ตั้งแต่สีขาวสีดำแล้วก็สีเทานะครับ ผมเลือกเป็นตัวสีสีเทานะครับ ตัวนี้มารุ่นของเขาคือ ME สี่สิบห้า FG นะครับ ตัวนี้จะรับประกันนะครับ ตัวแท้งกับตัวฮีเตอร์เนี่ยให้ถึง ห้า ปีนะครับ ตัวระบบไฟฟ้าก็รับประกันถึง สอง ปีเลยครับ คุณสมบัตินะครับเบื้องต้นของเขานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เปิดและปิดการทำงานของเครื่องโดยอัตโนมัติ เมื่อมีน้ำไหลผ่าน แม้มีแรงดันน้ำต่ำนะครับ ตัวนี้ สองนะครับ จะตัดกระแสไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะครับ เมื่อมีกระแสไฟฟ้ารั่วเพียง สิบสาม มิลลิแอมป์นะครับ ภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที อุปกรณ์ของตัวเครื่องเนี่ยก็จะตัดการทำงานของเครื่องโดยอัตโนมัตินะครับ ในกรณีที่น้ำร้อนสูงเกินไปนะครับ ตัวฮีเตอร์ของเขานะครับทำความร้อนแล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยสูง สามารถทำความร้อนได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นของตัวเครื่องนี้นะครับ จะเห็นว่าทั้งกล่องเนี่ยนะครับ ดูกล่องไม่ใหญ่นะครับ เล็กๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าด้านในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วจะติดตั้งอย่างไรนะครับ เผื่อใครกำลังจะซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นมาติดตั้งด้วยตัวเองนะครับ ลองมาดูเป็นแนวทางกันนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราจะได้นะครับ อันดับแรกก็จะเป็นตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเลยนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามีขนาดไม่ใหญ่นะครับ แล้วดูดีไซน์เขาก็ถือว่าสวยงามนะ ผมผมชอบขนาดแล้วก็ตัวดีไซน์ของเขานะครับ แล้วก็ตอนที่ผมได้ใช้งานของที่บ้านเพื่อนเนี่ย ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าทำอุณหภูมิได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันครับ ส่วนอื่นก็จะมีพวกท่อน้ำดีนะครับ ตัว ก้านสำหรับในการติดตั้งตัวฝักบัวนะครับ ชุดฝักบัวก็จะมีมาให้ด้วยพร้อมเลย ตรงนี้นะครับสังเกตเลยนะครับ เขาจะบอกว่าคำเตือนอันตรายถึงชีวิตถ้าไม่ติดตั้งตัวสายดินนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะติดตั้งเนี่ยเราต้องเตรียมนะครับ ตัวระบบสายไฟของเราให้พร้อมนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็เดินไว้ครบหมดแล้วนะครับ ก็จะมีสายลายสายนิวตรอนแล้วก็สายกาวหรือว่าสายดินนี่แหละครับเนี่ยตัวสายสีเขียวๆเนี่ยครับ ตัวนี้ผมจะต่อไปที่ตัวตู้เลยนะครับ ดังนั้นมีปัญหาอะไรเนี่ย มันก็จะไปสับแล้วก็ไปตัดที่ตู้ตัวเมนตัวเบรกเกอร์ของเราเลย ในส่วนของตัวตู้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เห็นไหมผมเขียนไว้ว่าน้ำอุ่นตรงนี้นะครับ ผมสับสับตัวเบรกเกอร์ลงไว้นะครับ ตอนที่เราติดตั้งนะครับ ต้องสับลงไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ ทีนี้วิธีการติดตั้งทำอย่างไรมาดูกันเลย โดยเริ่มต้นนะครับ ให้เราแกะตัวเครื่องเนี่ยออกมาก่อนเลยนะครับ แกะฝาเครื่องออกมาก่อนนะ เขาจะมีสกรูยึดอยู่หนึ่งตัวตรงนี้นะครับ เราสามารถถอดออกมาได้เลยนี่นะครับ ให้เรานะครับหาตำแหน่งที่เราจะยึดตัวเครื่องกับตัวตำแหน่ง สายไฟของเราก่อนนะครับโดยเอาตัวเครื่องเนี่ยไปทาบเลย นี่นะครับหาตำแหน่งที่จะติดตั้งนะซึ่งตรงนี้นะครับถ้าสังเกตดูเนี่ย เขาจะมียางดำๆอยู่ตัวนี้เห็นไหมครับไอ้รูนี้แหละจะเป็นรูที่จะให้ไฟเข้ามาแล้วก็มาต่อกับขั้ว สามตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับก็จะมีสายลาย สายนิวตันแล้วก็สายกาวนะครับ
โดยขั้นตอนเริ่มต้นนะครับให้เราเนี่ยเอาตัวเครื่องนะครับมาทาบณตำแหน่งที่เราจะติดตั้งครับจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาระดับให้กับตัวเครื่องด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยติดตั้งได้ตำแหน่งและก็ระดับที่ถูกต้องนะครับแล้วมันก็จะดูสวยงามด้วยนะครับตรงนี้ เมื่อเราหาระดับได้แล้วจากนั้นเราก็มาร์กตำแหน่งที่เราจะทำการยึด หรือว่าเจาะ ผนังฝังพุกนะครับยึดตัวเครื่องกับตัวผนัง ที่เราจะติดตั้งนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็เจาะตามตำแหน่งที่เราได้มาร์กไว้เลยนะครับ ในส่วนของเรื่องขนาดของสายไฟที่เหมาะสมในการใช้งานแต่ละเครื่องทำน้ำอุ่นขนาดที่แตกต่างกันไปเนี่ยเขาก็จะมีขนาดที่เหมาะสมนะครับดังนั้นเนี่ยใครจะติดตั้งเนี่ยแนะนำว่าให้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะใช้สายไฟขนาดที่เหมาะสมกับตัวขนาดของเครื่องทำน้ำอุ่นของเราด้วยนะครับ หลังจากที่เราเจาะผนังฝังพุกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็เอาตัวเครื่องทำน้ำอุ่นของเราเนี่ยเข้าไปติดตั้งได้เลยนะครับ
นี่นะครับตอนนี้ผมเดินสายเข้ามาได้แล้วนะสามเส้นนะครับก็จะตรงสีตรงกันเลย สีน้ำตาลเนี่ยก็เป็นสายลายนะครับสีฟ้าก็สายนิวตันสีเขียวก็เป็นสายกาวนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะตรวจสอบนะครับว่ามันตรงจริงหรือเปล่าระหว่างสายลายกับสายเอ็นนะเผื่อว่ามันสลับกันนะครับอันนี้เราสร้างความมั่นใจ ผมก็จะมาสับตัวเบรกเกอร์ขึ้นเลยแล้วเราก็จะไปเช็คนะครับ ตัวสายลายมันต้องมีไฟนะครับเราใช้ไขควงวัดไฟเนี่ยจิ้มเข้าไป นี่นะครับเห็นไหม พอจิ้มเข้าไฟเนี่ยไขควงเรามีไฟแสดงว่าสายนี้คือสายลายนะครับสายนิวตันจะไม่มีนะครับ โอเคนะครับแสดงว่าสายเราเดินมาถูกนะครับเดี๋ยวเราจะต่อจ้ำสายเข้าไปในช่องของเขาทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก่อนจะจ้ำนะครับ ให้มาปิดเบรกเกอร์ไว้ก่อนเหมือนเดิมนะครับ เพราะถ้าปิดเบรกเกอร์แล้วจะไม่มีไฟมานะเราก็จะทำงานได้ปลอดภัยนะครับสายลายจะไม่มีไฟแล้วเห็นไหม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะจ้ำเข้าไปเลย
จากนั้นนะครับเราก็ต่อตัวสายไฟเนี่ยเข้าไปในตัวช่องของเขานะครับที่เขามีให้ทั้งหมดนะครับต่อให้สายเนี่ยมันตรงกันนะครับสายลายก็เข้ากับเส้นสายลายนะครับ นิวตันก็กับนิวตันนะครับสายกาวก็เข้ากับสายกาวเท่านี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นการต่อระบบไฟฟ้าของตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ตัวฝาครอบเครื่องนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ยึดน็อตหนึ่งตัวเข้าไปนะครับก็ถือว่าเป็นการติดตั้งระบบไฟฟ้าให้กับตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับในการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยระยะความสูงเนี่ยควรอยู่สักประมาณอย่างน้อยนะครับหนึ่งร้อย หกสิบเซนนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับเพื่อทำให้ความสูงของเขาเนี่ยไม่โดนน้ำนะครับหรือว่าความสูงเนี่ยไม่ต่ำเกินไปนะครับเวลาใช้งานเนี่ยตัวสะเก็ดน้ำหรือว่าน้ำต่างๆเนี่ยจะไม่ กระเด็นโดนเครื่องนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเอาตัว ฝักบัวเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณความสูงเกินความสูงเราอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ควรติดตั้งเครื่องเนี่ยอย่างน้อยสักหนึ่งร้อยหกสิบเซนหรือว่าหนึ่งเมตรหกสิบนั่นเองนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งไฟฟ้าระบบไฟฟ้าเสร็จแล้ว เราก็ต่อพวกระบบน้ำต่างๆนะครับ เข้าทางเข้าแล้วก็ออกทางออกนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีตัวก้านสำหรับในการใส่ตัวฝักบัวมาให้ด้วยนะครับ การติดตั้งตัวก้านนี้ก็ไม่ยากนะครับ เราถอด ตัว cover นะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยออกนะครับ ด้านล่างกับด้านบน จากนั้นนะครับเราก็จะตัวก้านตัวนี้ไปทาบนะณตำแหน่งที่เราต้องการติดตั้ง ตรงนี้แนะนำว่าให้ติดตั้งห่างจากตัวเครื่องสักหน่อยก็ดีนะ สักประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ หรืออย่างน้อยสักสามสิบเซนเนี่ย นะครับ ก็จะดีเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยไปโดนตัวเครื่องนะครับ
ตอนนี้ผมติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วต่อระบบน้ำเข้าออกเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าติดตั้งได้ไม่ยากเลยนะครับถ้าใครเดินสายไฟสามเส้นที่ผมได้บอกไปไว้อยู่แล้วนะครับก็คือแค่ยึดเครื่องเข้าไป ต่อสายไฟแล้วก็ต่อระบบน้ำเท่านี้เองนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัว ไฟนะครับให้เข้ามาที่เครื่องเลยนะแล้วเราลองมาทดสอบการใช้งานกันนะครับ นี่นะครับผมเปิดไฟแล้วนะครับ สถานะเรามาดูสถานะที่เครื่องก่อนตอนนี้นะครับเมื่อเปิดไฟเข้ามาเนี่ยสถานะของตัว อี แอล ซี บี นะครับจะขึ้นโชว์เป็นสีเขียวแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะครับ เหมือนเป็นตัวที่ใช้เช็คตรวจสอบว่ามีไฟรั่วในเครื่องหรือเปล่านะตัวนี้เขาจะโชว์ตลอดเวลาการใช้งานเลยนะครับเริ่มต้นก็ให้เราเปิดวาล์วน้ำนะครับเข้าไปที่ตัวเครื่องนะ นี่ครับ เราสามารถปรับได้นะครับว่าจะเอา ความแรงของน้ำเนี่ยเท่าไหร่นะต้องบอกว่าผมเปิดไม่สุดนะน้ำก็ถือว่าแรงแรงเลยนะครับเนี่ย ถือว่าแรงเลยนะผมเปิดสุดลองดูนะครับ นี่นะครับถือว่าแรงเลยครับน้ำเนี่ยผมไปเจอบางทีนะครับ บางเครื่องเนี่ยน้ำไม่ค่อยแรงนะครับที่ผมเคยเจอแล้วก็ตัวหัวปรับเขาเนี่ยสามารถปรับได้ถึงห้า ห้าแบบนะครับ หัวของเขานะครับนี่ปรับเป็นสเปรย์แบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เลือกตามที่เราชอบเลย ทีนี้เดี๋ยวเราทดสอบระบบการทำน้ำอุ่นของเขานะครับเราแค่บิดตัวนี้นะครับจาก off นะตรงนี้ off อยู่เราก็บิด เพิ่มขึ้นมานะครับว่าจะอุณหภูมิสักเท่าไหร่ ผมจะเอาสักประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะ เนี่ยครึ่งหนึ่ง นี่นะครับน้ำต้องบอกว่าตอนนี้น้ำอุ่นละเนี่ยครับถือว่าเร็วมากเลยนะครับผมบิดเมื่อกี้ไม่เกินห้าวิเนี่ยตอนนี้คือน้ำอุ่นละแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยคงที่ด้วยเนี่ยอุ่นแบบคงที่เลยนะครับ หรือประมาณสักประมาณนี้นะผมว่าประมาณนี้น่าจะกำลังดีนะเป็นน้ำที่ผมใช้อาบประจำนะครับ เมื่อกี้อาจจะร้อนไปนิดนึงเนี่ยประมาณนี้ครับกำลังดีนะ นี่นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานตัวนี้นะครับปุ่ม test กับปุ่ม P reset เนี่ยตรงนี้ ปุ่ม test เนี่ยเป็นเหมือนการจำลองว่าเครื่องเนี่ยมีไฟรั่วนะครับแล้วจะดูว่าเครื่องเนี่ยตัดการทำงานหรือเปล่านะเราสามารถกด test ได้นะครับ ผมจะลองกดนะครับ นี่นะครับพอกด test เนี่ยไฟทั้งหมดจะดับหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัว power แล้วก็ตัวตัวข้างล่างนะครับ อี แอล ซี บี เนี่ยก็จะดับนะแล้วก็น้ำจะกลับมาเป็นน้ำเย็นปกตินะเป็นการตัดการทำงานนะครับ แล้วเราสามารถให้กลับมาทำงานได้ก็คือกด reset นะครับ ซึ่งสองปุ่มนี้เป็นปุ่มที่เราเอาไว้เช็คนะครับ ว่าเครื่องของเราเนี่ยยังสามารถตรวจจับไฟรั่วได้หรือเปล่านะครับ ควรทำทุกอาทิตย์หรือไม่ก็ทุกๆเดือนก็จะดีนะครับ เป็นการ เช็คเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ อันนี้ก็แนะนำเลย ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งานเวลาเราปิดวาล์วเนี่ยตัว power เขาก็จะดับให้เองเลยนะครับ อัตโนมัติ เมื่อไหร่ที่มีการเปิดตัว power ก็จะ แสดงขึ้นมานะ ถ้าเรายังปรับตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ มาที่ ปุ่มหรือว่าตำแหน่งของการทำน้ำร้อนอยู่นะครับ แต่ถ้าเราปิด ปิดไว้แบบนี้นะครับ ตัว power เขาก็จะปิดให้ แต่ตัว เช็คไฟก็ยัง แสดงสถานะอยู่ตลอดนะครับ อันนี้เป็นการใช้งานของเครื่องคร่าวๆประมาณนี้ ก็สำหรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นในวันนี้เนี่ยผมก็มาแนะนำนะครับ การติดตั้งตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังอยากจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยตัวเองนะครับสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ผมชอบนะครับ เพราะว่าไปใช้จากที่บ้านเพื่อนมา เห็นว่าเครื่องเขามีขนาดเล็กดีไซน์สวยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่เขาทำได้ต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วก็รวดเร็วนะครับ อีกอย่างหนึ่งตัวน้ำก็แรงด้วยนะครับ อันนี้ที่สำคัญเลย ส่วนท่านไหนสนใจเนี่ยก็ลองไปหาดูได้ที่บุญถาวรนะ ผมซื้อมาจากบุญถาวรนะครับ หรือจะตามร้านค้าออนไลน์ต่างๆ ผมก็ว่าน่าจะมีนะครับ เดี๋ยวลองดูในข้อมูลที่ผมจะแนบไว้ให้ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมน่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่เข้ามารับชมสำหรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ด้วยตัวเองนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ